เอาโกโก้มาให้10 กล่อง เราก็ตกใจ
อืม
ป้าติ๋มมาไปทำอะไรตั้ง10 กล่องเขาบอกว่ามะเร็งที่อะไรนะปากมดลูกที่ชื่อเหมือนเชือดคอไก่อ่ะ มันหยุดไหล
ค่ะ
อืมแล้วว่าอ้าวป้าติ๋มมะเร็งด้วยเหรอ
อ่า เลือด ออก เลือดจะออกใช่ไหมเหมือนเราเลือด
ใช่แล้ว
เลือดจะออกค่ะ
นั่นแหละแล้วแกก็ฝังแร่ด้วยนะตัวแกฝังแร่ด้วย แกเป็นหลาย
อ่า
โรคแต่พอได้โกโก้แล้วแกเรียกโกโก้ว่าโกโก้เปลี่ยนร่าง
<laughs> อยากเอาเคสนี้มา แบ่งปันจังเลยเนาะแล้วเป็นไงบ้างแกลุกขึ้นได้ไหมตอนนี้
ตอนนี้แกเดินไปไหนฉีดยาจนมีลูกทีมติด12 ล้านแก
เราจะเป็นแม่มดกับเราด้วยเหรอพี่ ไพเราะ
แกน่ะไม่ได้เป็นแม่มดกับเราหรอกเพราะแกไม่มีแกไม่ได้เล่นโทรศัพท์แต่ลูกแกเราก็เลยเอาแกมาเป็นแบบว่า ให้มาอยู่ในสายงานนะเพราะว่าแกขายได้ มีคนมา
ให้อยู่เบื้องหลัง
ใช่มีคนมาแบ่งปันเขาที่บ้านแล้วเขาก็ซื้อแล้วก็แบ่งปันให้กับคนในหมู่บ้านของเขาพอคนในหมู่บ้าน
ค่ะ
เขาเห็นไงเขาเห็นอ่ะเขาเห็นว่าป้าติ๋มเดินได้อ่ะเขาจองวัดกันแล้วนะ
ลุกอ่ะขนลุกมากๆเลยเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเข้าไปซ่อมแซมเซลล์พี่ไพเราะแล้วก็ไปลดการอักเสบของเซลล์ผิวหนัง นะคะใช่ใช่แล้วก็สารสกัดของเราเนี่ยยิ่งกินบวกเข้าไปนะพี่จะไปเพิ่มพลังให้กับเซลล์ในร่างกายของเราได้เลยไปลดการอักเสบไปช่วยในเรื่องกระตุ้นภูมิเสริมภูมิคุ้มกันแถมไป ต้านสารอนุมูลอิสระก็คือสารก่อมะเร็งเนี่ยไม่ให้มันลามไม่ให้มันลามไปที่อื่นพี่ไพเราะเนี่ยแหละค่ะต่อได้สบายสบายเลย เนี่ยขนาดฟังนะยังขนลุกเลยพี่ไพเราะ
ก็นี่แหละที่พี่ได้ที่เป็นฉายา12ลังนะก็ได้จากเคสป้าติ๋มแล้วก็ได้จากเคสน้องกุ้ง
นี่ได้ 12เลยเนี่ย
ได้จากเคสน้องกุ้งได้จากเคสพยาบาลที่อยู่300ยอดที่เป็นเนื้องอกพี่ได้เคสใหญ่ๆทั้งนั้นเลยตอนแรกเรียกว่า จะได้ถึงแบบทุกอย่างเลยเหรอใช่ไหมเหมือนเขาโกหกเราเลยอะไรเงี้ยแต่พอเราได้มาสัมผัสแล้วโห มันเป็นเรื่องจริง
เห็นไหมล่ะพยาบาลอ่ะยังเชื่อถือเลยใช่ไหมล่ะอ่ะแล้วพี่ไพเราะได้ชวนพยาบาลคนนี้เข้ามาเป็นใช้นามสกุลกับเราไหมคะ
เขาบอกว่าเขาอยู่โรงพยาบาลเขาไม่สามารถที่จะทำแต่เขาอะบอกต่อได้ เขาบอกต่อได้เขาก็ แบ่งปันด้วยการบอกต่อเพราะว่าพยาบาลคนเนี้ยเราไปเจอเขาที่ไหนรู้ไหม ไปเจอที่โรงทาน
อ่า
ไป
ไปทำบุญ
ยอดใช่